สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิคมาแล้วจ้า วันนี้เราก็อยู่กับรถกับข้าวเราเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับกับข้าวเราก็หลายอย่างนะครับวันนี้
กี่บาท
5 6 7 8จ้ะ ค่ะขอบคุณ
ภาคก็แม่นี่สาวอยู่ภาคบนวันน้อง
นี่นะครับ
โอ้มันม้วน
อยากลงวัด เอาไปโฮมอยู่เห็นยังนะครับ
มันคือของหวานนะฮะของหวานทอดนะ
คือของหวาน
นี่ครับปลานะครับ
พุละคนไทยเอา
ข้าวนี่ เอาให้ข้าวแกงเลยเฮ้ยจะคุจะคือครับ
โอ้ยในถังไหม
มันเยอะหลายดอก
และหลายอย่างนะครับวันนี้
เส้นก็มีเด้อค่ะเด้อเส้นสายคน
ปลาทูเข่งนึงบ่าย50จ้ะ
กินย่างจ้าง แต่ละวันก็กินย่าง แล้วไปหาเฮ็ดบ่ ได้จักโล
ครับ
บรรยากาศวันนี้ ก็จะมืดๆนะครับ
มานี่จากบ้านเพิ่ง50จ้า
กับข้าว ก็มีหลายอย่างนะครับ วันนี้กับข้าวมาแล้วจ้ะกับข้าว เยอะแยะหลายอย่าง
อันนั้นลาบหมู
เราเอารองเท้าก่อนนะครับ พ่อมียังไปพูดเด้อ อีพ่อ พ่อมียังไปพูดเด้อ เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่บ้านลุงกันนะครับ วันนี้เราเดินนะครับ รถกับข้าวเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ ปกติไม่เดินนะครับ <coughs> ปกติจะ ห้อยกับรถไปนะครับ วันนี้ก็จะเงียบนิดนึงครับ ตอนนี้เราก็เดิน ไส้ แบบนี้ละรอเท เมื่อกี้นะครับเสียงเพลงนะครับกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ถึงบ้านนาแตแล้วนะครับ บ้านตาชาญนะครับ นะครับ แต่เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้นนะครับ รถกับข้าวเราก็ยังไม่มานะ อยู่ตรงนู้นอยู่เลย ซูมไปก็ไม่น่าจะชัดนะครับ ตอนนี้ เรากำลังเดินนะครับ เราจะไปที่เป้าหมายนั้นนะครับ ไม่ใช่นะหมาเห่านะไม่เอานะ ไม่ได้นะ ผมกลัวหมาทุกคน เราต้องเดินฝั่งนี้นะครับกลัวหมากัด เดี๋ยวเราไม่เดินฝั่งนี้เดี๋ยวหมาจะกัดเรานะ หมาตัวนี้ชื่อว่า ตัวนั้นนะครับ ชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้นะครับ ไข่ตุ๋นหรือว่าอะไรนี่แหละครับ ไม่เอานะไม่เอานะ ผมกลัวมากเลยตอนนี้ นู่นครับมันอยู่นู่น เฮ้ยเอ็งอย่าท้ายข้าสิมันบอกมาเลยมาเลยเรียบร้อยครับเรียบร้อย ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น มาแล้วมาแล้วทุกคน เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว อย่าเดินตามมานะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวรถชนนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ วันนี้เรามาก่อนรถกับข้าวนะครับ วันนี้ นี่ก็จะเป็นสวน อะไรไม่รู้นะครับแต่มีกล้วยนะครับแล้วก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเรียงอยู่เต็มเลย ต้นนู้นเขาทำอะไรกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะครับ ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ เดินไปคุยไปก็ไม่เหนื่อย ก็มากัดอีกแล้ว หมาเนี่ยดักทางได้ดักทางดีแม่ มาแล้วมาแล้ว อย่านะ ไปเร็วไป ไปเร็วครับไปเร็ว เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ถ้าหมากัดนี่คือจบเลยนะครับ กล้องก็ตกโทรศัพท์ก็พัง และโดนหมากัด เดินมาครับ เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรก็ไม่รู้ครับ มีเสียงหัวเราะมาแต่ไกล จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อ้าวลุงชาญอยู่นู่นนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็น งั้นซูมไปเห็นใช่ไหมครับ ตรงนั้นแหละ มันสุดยอด มากเลย นะครับ
เอารถกับข้าวมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
มาถึงไหนแล้ว
ถึงนู่นแล้วครับ
300 400หน่อยนะคะ
ครับ
สาธุสาธุปู่ขอให้ดังปังๆนะคะ
สุดยอด จ๊ะเอ๋ คุณยายทำอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะแอบถ่าย เดี๋ยวดูกันว่ายายจะเห็นเราไหม ยายจะเห็นเราไหม มาดูกัน เราต้องเดินค่อยๆนะครับ นี่นะครับ ยายกำลังเดินอยู่ อาจจะไม่ได้ยินนะครับ เราเดินตาม
อ่ะมากับใครลูก
มากับรถกับข้าวครับ
เขาอยู่ใส่ละ
อยู่พุ่นครับ
โอ้เจ้าเลยมาเลย
ครับ ยายเห็นเราก่อนนะครับ ยายเห็นเราก่อน เฮ้ย ไม่น่าเลย ดูครับสาวๆนะ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น องค์ปู่นะครับ ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะเด็กหญิงอ้าวลืมแล้วนะ
ย่าหนิง
ค่ะ
ย่าหนิงกกอกนะคะ อายุได้กี่ปีคะ
อายุ15 ปีค่ะ
โอ้โห15 ปี เป่งปังทำไมใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้วะ
โอ้ยมดกัดมดกัด
อันนี้ก็ อ้าวรายงานตัว
สวัสดีค่ะเด็กหญิง สาววินเทจกกอกอายุ 18 ปี
โอ้โห เอออย่างนี้ก็อุดมสมบูรณ์หน่อย 18 ปีนี้อร่องช่อง ไม่รู้อะไรนะคะ เราก็สนุกสนานกันนะคะ เพราะว่าดีใจลุงพลจะมา ก็ตัวเองก็ สวัสดีค่ะ
เปิดเพลงรอนี่แหละ
ยอยอป้าคำใสกกอกนะคะ มาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุก็ 65 ปีก็ย่อมาเป็น 16 ปีนะคะ
เรียนชั้นไหนแล้วคะ
เรียนอยู่ชั้นป.2 ค่ะ
มันสุดยอดมากเลยครับ
โดดเรียนนะคะ โดดเรียน
โอ้โดดเรียนเหรอคะ
จ้ะ
นี่ครับตอนเย็นก็จะเฮฮากันแบบนี้ น่าจะเฮฮากันแบบนี้ ตาชาญอยู่นู่นครับ
ถ้าตชดมาถึงจะให้เรียนกลางคืนนะคะ เขามาคุยพี่สาวแล้วก็เรียน ถ้าไม่มาคุยพี่สาววันนั้นดอยอคำใสอดค่ะป้าคำใสกกอกอด ไม่ได้เรียน ก็เลยจบป.2 ค่ะ ประมาณนี้นะคะโอ้โห อะไรโชคชะตา จะอนาถถึงขนาดนี้นะคะ ก็ช่วยหน่อยนะคะ ตอนกลางคืนก็เวลาไลฟ์สดก็ สอนหนังสือด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์มาว่าอ่านอย่างนี้นะคะกอไก่อันนี้ใส่ก็อ่านแบบนี้นะคะ ด้วยนะคะ จะได้เรียนหนังสือด้วย เพื่อนเขาไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันตัวหนังสือเล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าถูกหวยจะซื้อโทรศัพท์อีกค่ะ อันนี้ก็อดทนไปนะคะ ก็ยี จนหน้าเหี่ยวหมดแล้วนะคะ หลีตาน่ะ แว่นตาก็เอามาก็หายก็หายนะคะ